Good morning.
Morning.
โอเค วันนี้นะคะเราจะเรียนกันหน้า 49 ค่ะ หน้า 49 วันนี้นะคะ เราจะฝึกพูด ภาษาอังกฤษกันนะคะ
Study more.
Number 1. Listen and say.
Whose umbrella is this?
It isn't my umbrella.
Is this your umbrella, Kate?
No, it isn't. It's the teacher's umbrella.
ฟังทันหรือเปล่า เด็กๆ เด็กๆ เอาดินสอเขียนตัวเลขไว้นะคะ ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหน เอาสีแดงแล้วกันเนาะ อันนี้นะคะ เลข1 เขียนไว้ เขียนตัวเล็กๆก็ได้ เราจะได้รู้นะคะว่า อันไหนมันมาก่อนนะ เดี๋ยวเวลา teacher ให้ไปฝึกอ่าน จะได้ไม่งงนะคะ Number one บอกว่า whose umbrella is this? มีเด็กคนนี้นะคะ เขาเปิดไปเจอใต้โต๊ะนะว่ามีร่มวางอยู่ เขาก็เลยถามว่าร่มเนี้ยเป็นของใครนะคะ Whose umbrella is this? นะคะ ต่อไป number two number two อยู่ตรงนี้นะคะ It isn't my umbrella. It isn't my umbrella. ก็คือไม่ใช่ร่มของฉัน มันไม่ใช่ของฉัน ประมาณนี้นะคะ ต่อมา number three number three นะคะ อยู่ที่เด็กผู้ชายคนนี้บอกว่า Is this your umbrella, Kate? Is this your umbrella, Kate? บอกว่า นี่ใช่ร่มของเธอหรือเปล่า เคท นี่คือร่มของเธอหรือเปล่า ร่มของเธอใช่หรือไม่ เคท ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นการถามต่อเพื่อนอีกคนนึงนะคะ ต่อมาก็มาที่ number four Number four นะคะ บอกว่า No, it isn't. No, it isn't. It's the teacher's umbrella. It's the teacher's umbrella. ค่ะบอกว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ร่มฉัน ประมาณนี้นะคะ หรือว่ามันไม่ใช่ของฉัน มันเป็นของคุณครู มันเป็นร่มของคุณครูนะคะอ่ะตรงนี้ ตรงนี้นะคะ บอกว่าที่แสดงความเป็นเจ้าของ apostrophe s เนี่ยนะคะ บอกว่าเป็นร่มของคุณครูนะคะอ่ะเอาใหม่ฟังช้าๆนะคะ Number one.
Whose umbrella is this?
Again.
Whose umbrella is this?
Whose umbrella is this? Whose umbrella is this? Number two.
It isn't my umbrella. It isn't my umbrella.
It isn't my umbrella.
It isn't my umbrella.
It isn't my umbrella. อ่าว่าไม่ใช่ ต่อไป number three.
Is this your umbrella, Kate?
Again.
Is this your umbrella, Kate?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  Number four.
No, it isn't. It's the teacher's umbrella.
เนี่ย
No, it isn't. It's the teacher's umbrella.
ฟังทันไหม รู้สึกคนที่สี่นี่จะพูดเร็วมากเลยเนาะ เอาใหม่นะคะตั้งเพิ่มเสียงให้ดีนะคะ เสียงมันจะเบานิดนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
No, it isn't. It's the teacher's umbrella.
เขาบอกว่า No, it isn't. It's not. <laughs> Sorry. It's the teacher's umbrella. No, it isn't. It's the teacher's umbrella. ประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้มันมีต่อหน้า50นะคะเดี๋ยวช่วยลบไปหน้า50ก็จะเป็นฉากที่เขาเอาร่มไปคืน คุณครูนะคะ
Excuse me, teacher, is this your umbrella?
Oh, yes, it's my umbrella. I'm looking for it, thank you.
อ่ะโอเคนะคะเขาบอกว่าอันนี้teacher เขียนต่อจากหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ เป็น5 number 5 นะคะ บอกว่า Excuse me, teacher, is this your umbrella? Excuse me, teacher, is this your umbrella? นะคะ ก็คือ excuse me excuse me นะคะ แปลว่าขอโทษนะคะ ขอโทษนะครับคุณครู ขอโทษนะคุณ ขอโทษนะครับคุณครู นี่ใช่ร่มคุณครูหรือไม่นี่ใช่ร่มคุณหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะแล้ว teacher บอกก็เป็น number 6 นะคะ บอกว่า Oh yes, it's my umbrella. I'm looking for it. Thank you. เขาบอกว่า อ้าวใช่เลยเนี่ยแหละร่มของฉันนะคะ มันคือร่มของฉัน ฉันกำลังตามหามันอยู่นะคะ Thank you ก็คือขอบใจนะคะ ฟังช้าๆอีกรอบ เอ้ยฟังช้าๆไม่ได้เนาะฟังอีกรอบหนึ่ง
Oh yes, it's my umbrella. I'm looking for it, thank you.
ค่ะ Oh yes, it's my umbrella. I'm looking for it. Thank you. นะคะ เริ่มจากตรง number 5 นะคะ Excuse me นะคะ Excuse me ประมาณนี้ ใช้ในการที่เราจะไปถามอะไรใครหรือว่าใช้เหมือนแบบภาษาไทยนะคะ ก็เป็นประมาณว่าขอโทษนะคะ ตรงนี้นั่งได้ไหม ขอโทษนะคะ ห้องน้ำไปทางไหน ประมาณนี้นะคะ เราจะใช้ excuse me ประมาณนี้ excuse me เนี่ยจะแปลว่าขอโทษ แต่ถ้าเป็น sorry นะคะ I'm sorry จะแปลว่าเสียใจนะ เนี่ยไอ้ sorry ตัวเนี้ย ที่เราพูดกัน เวลาทำผิดให้พูดว่า sorry จริงๆแล้วมันแปลว่าฉันเสียใจนะคะ เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปประมาณนั้นเนาะ แต่ถ้าขอโทษจริงๆ จะต้องเป็น excuse me นะคะ ไปใช้กันให้ถูกนะอ่ะ Excuse me, teacher, is this your umbrella? อ่ะ อ่ะต่อไป number six oh yes it is ตัวนี้ก็ย่อมาจาก it is นะคะ It's my umbrella. I'm looking for it. I'm looking for it นะคะ looking for แปลว่า มองหาตามหานะคะ look for ถ้า looking for เนี่ยก็คือกำลังมองหากำลังตามหานะคะ ฉันกำลังตามหามันอยู่เลยประมาณนี้นะคะ ที่คุณครูบอกแล้วก็ thank you thank you ก็ขอบคุณหรือขอบใจนะคะ ถ้าคุณครูพูดกับคนที่เด็กกว่า หรือพูดกับนักเรียนแบบนี้นะคะ ก็จะแปลว่าขอบใจนะคะ หรือถ้าคุณครูหรือ teacher เนี่ยไปพูดกับคนที่อายุมากกว่า หรือเด็กๆพูดกับ teacher ว่า thank you นะคะ ก็จะแปลว่าขอบคุณนั่นเอง เอออ่ะ นี้ลบก่อน เด็กๆเอาดินสอเขียนลำดับแล้วใช่ไหม เอาดินสอเขียนแล้วใช่ไหมคะ โอเค สั่งงานเลยนะคะ ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอ หน้า 49 50 นะคะ ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอหน้า 49 กับ 50 ตั้งแต่ number one ไปจนถึง number six นะคะ เออ แล้วส่งมาที่ครูประจำชั้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูประจำชั้นจะรวบรวมส่ง teacher นะคะ อ่ะ วันนี้เอาเท่านี้พอนะคะ 49 50 6 6 ประโยค 6 คนพูดนะคะ จะได้มีงานไม่เยอะมากเนาะ เนี่ย พอ teacher ปิดซูมปุ๊บ เด็กๆรีบไปอัดเลยนะคะ ฝึกซ้อมนิดนึงก็ได้แล้ว แต่ละประโยคมันไม่ยาวนะคะ ใครจำคำไหนไม่ได้ทักมาถาม teacher ได้นะคะ หรือไม่ก็ถามคุณครูประจำชั้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูประจำชั้นจะมาถาม teacher ให้นะ โอเคไหม เหมือนเดิมนะคะ ภาษาไทยเขียนเฉพาะคำที่จำไม่ได้ ห้ามเขียนทั้งหมดนะ คำไหนอ่านผิด คำไหนอ่านแล้วจำไม่ได้สักทีหนึ่ง อนุญาตให้เขียนได้นะคะ ไม่เกิน3คำนะ มีใครจะถามอะไรไหม ถ้าไม่มีใครจะถามอะไรนะคะ งั้นวันนี้เท่านี้ค่ะ Goodbye, see you next time.
Goodbye.
Bye.
Bye.
Have a nice day.
Goodbye.
Have a nice day, everyone.
Goodbye.